ติ๊นาพลังชีวิตติดดาวค่ะ ใครยังไม่เคยทำซับไตเติ้ลไม่ต้องพิมพ์เอง TikTok ปรับฟีเจอร์มาใหม่ ใครยังไม่รู้ตามมาค่ะ เมื่อเราอัดคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดถัดไปก็จะมาถึงหน้านี้ค่ะ มองมาที่ด้านล่างเลือกตัวเลือกเพิ่มเติม จากนั้นให้เราเลื่อนคลิปมาด้านล่าง จะเห็นคำว่าอนุญาตให้ใช้คำบรรยายที่สร้างโดยอัตโนมัติ คลิกให้เป็นสีเขียว ต่อมาให้เราเลือกภาษาคำบรรยายให้เป็นภาษาไทย เพียงเท่านี้เราก็จะมีซับไตเติลคำบรรยายไม่ต้องพิมพ์เองแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็โพสต์ได้ตามปกติค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ฝากติดตามติ๊นาพลังชีวิตติดดาวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hati ini ku tak bisa lagi, ku tak mau lagi dicintai beli, tapi diingkari. Jujur diam beli, aku masih sangat mencintaimu. Jangan lagi beli, menyakiti hati tak tinggalkan.
เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ฝากติดตามติ๊นาพลังชีวิตติดดาวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ